ใช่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 
ใช่ไหมเห็นไหมพยาน ไม่รู้เดี๋ยวเราคุยอีกทีนึงเดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งก่อนอีกตัวหนึ่งก่อน
มา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูนับหนึ่งสองสามมึงเข้าไปเลยนะโอเคนะ
เออ
โอเคหนึ่งกูนับหนึ่งอยู่
ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้หนูจะระเบิดสตูดิโอพี่ดีมภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ใครที่เล่น Blox Fruits ใน Roblox แล้วสนใจปั๊มเลเวลติดต่อไปที่เฟซนี้เลยอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เฟนครับ Official
มีเรื่องอะไรเหรอ
คือเขารู้มาจากออมสินน่ะว่าเธออยากอิสระ
อืม
เออทำไมอ่ะเขาไม่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่โทษตัวเองเลยมัน อยู่ที่เขาเว้ยเขาเป็นของเขาแบบนี้อยู่แล้วตอนแรกอ่ะเขาตั้งใจว่าจะไม่มีใครเลย แต่เธอมาทำให้เขาเปลี่ยนใจไปรักเธอมากกว่ารักอิสระ
แล้วตอนนี้ล่ะ
เขาพูดตรงๆเลยนะ ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้ว
แล้วเธอรักเขาไหม
เขารักเธอเว้ยแต่เขาไม่สามารถที่จะรักเธอพร้อมกับการอยู่คนเดียวได้
อืมงั้นแยกเลย ไหมถ้างั้น เขาจะรอนะ
เขาขอโทษนะ
คาร์ดโอเคผ่านผ่าน ไปกอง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 โอ้ยไปกองไปกองไปกอง
โยนกล้องทิ้งโยนกล้องทิ้ง
เย้เดี๋ยวไอ้ใจเย็น
โย
ใจเย็นดิ
ดิมดิมโยนกล้องทิ้งโยน
เฮ้ยกล้องกูยายา
ใจเย็นไอ้นี่มันดีจังเลย
ใจเย็นใจเย็น
เออโปรดิวเซอร์ทำรถเสร็จแล้วนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยทำอะไรบ้างเนี่ย
มีความสุขกัน
จำไม่ได้แล้ว
นะ เอสีรถแล้วก็เพิ่มเครื่องแค่นั้นแหละโอ้ยไม่เชี่ย
อุ้ย
เจ้านี้ดีกว่า
ใจเย็นดิ
เดี๋ยวนี้มีหมาด้วยเหรอ
ดิมสตูดิโอเราเลี้ยงหมาด้วยเหรอวะเพื่อน
เฮ้ยข้างนอกไงไอ้ไม้เพิ่งเอามาเลี้ยงเองเนี่ยพันปอมอ่ะ
ใช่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 
อ๋อตัวเท่าไม้
แต่น้องตัวเล็กจะตาย
ตัวเท่าไม้นะ
ใช่
อ๋อ
เอาโปรดิวเซอร์มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่มีแล้วแต่เป็นหนังที่ดีมากเลย
ใช่ไหม
ใช่เป็นเป็นหนังที่ดีมากเลย
นักนักแสดงดีนี่
แล้วไอเด็กฝึกงานหายไปไหนกันหมด
เออว่ะ
เออเออว่ะ
เออไม่
ไม่ไม่
พี่ให้เองไปตามแต่เช้าแล้วไม่ใช่เหรออย่าบอกนะมันไม่ตื่นอ่ะ
เออก็ก็ตอนแรกก็เห็นลุกออกมาแล้วนี่
เอโต
อ๋อกูเดินผ่านห้องมันมามันหลับอยู่
อ้าว
ต้องโดนแล้วแหละ
โอเค
แล้ว
บีฟอร์ซัมอีฟอ่ะรู้จักไหม
โอเคโปรดิวเซอร์ครับเดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์หลังบ้านผมก่อน ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไปส่งไหมไปส่งเขา
ไปส่ง
ไปส่งไปส่งไปฝนตกฝนตก
ต้องต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะ
จอกูบอยมึงเก็บโอ้โหบทบทหนังกาแฟ
โอ้ยเอากาแฟโอ้ช่างมัน
ไปไป
โอ้ช่างมัน
เอาหายแล้ว
เก้าอี้มึงไม่ใช่เก้าอี้กูโอเคไปละ
ไปไปไปส่งไปไปส่งแม่งก่อนเอ้ยไม่ใช่ส่งโปรดิวเซอร์
เดี๋ยวดิโอ้โห
เอาเขาอินดี้เนาะเขาอินดี้หรือเราอินดี้วะเพื่อน
เราอินดี้ว่ะเพื่อนเราชอบทาง
ไปไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
มันเป็นทางลัดครับคุณโปรดิวเซอร์คุณสกายครับมันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองไหนว่ารถที่เก้าทำให้เฮ้ย
ไอ้ไอ้สกายไม่โง่จริงเพื่อนโง่จริง
ไอ้สกาย
สกายโง่จริงๆสี่เตะเตะรถไป
ไอ้เจ้า
เดี๋ยว
งัด
โอ้รถสวยนะเนี่ย
ใช่ครับรถสวยมีมีร้อยด้วยครับเอา
รถสวยนะเนี่ย
รถกู
ไม่ใช่
ไอ้โปรดิวเซอร์รถ
คันด้านหลังคันด้านหลัง
โอ้สีดำสวยมากเลยถูกใจมากเลย
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคน
อ่าเจอกันนะ
มีคนอินดี้ว่ะเห็นไหม
เจอเจอกันครับผมครับครับผมเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถผม
เดี๋ยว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 
ไว้เจอกันครับคุณโปรดิวเซอร์เจอกันไหมเจอกัน
บาย
บาย
รถผม
บาย
เจอกันครับ
ไม่มีใครห้ามกูเลยไม้ก็บ๊ายบายด้วย
เอาเอาดิเจอกันเพื่อนเจอกัน
เอาบายไปกันมือ
มาแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่บ๊ายบายเจอกัน
ไม่ต้องมาอีกกัน
ไม่ต้องไปนะอีเว้ยไอสองคนนั้นน่ะมันหลับอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวมันได้ sleep forever
ไอ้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 บอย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 
ไปไปไปปลุกมันกันไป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 ติง
กูมีแผนแกล้งเว้ยกูมีแผนแกล้งเว้ย
เอ้ยแผนแกล้งแล้ว
เออ
ถึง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 
แป๊บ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 หนึ่งสองสามเฮ้ยมีคนบุกศัตรู
ตื่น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 ทำอะไรว่าตื่นสายเนี่ยปลุกกี่รอบแล้ว
ดิมมันดูหนังโป๊อยู่ดิม
เฮ้ยไหนวะ
ไม่ไม่ไม่มานี่ไม่เมื่อเช้าฟังเมื่อเช้าตอนเจ็ดโมงที่นัดกันเมื่อคืนประชุมมายมาปลุกใช่ไหมตอนเจ็ดโมงเช้า
ใช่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 
ใช่ไหมเห็นไหมพยานไม่รู้เดี๋ยวเราคุยอีกทีนึงเดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งก่อนอีกตัวหนึ่งก่อน
มา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูนับหนึ่งสองสามมึงเข้าไปเลยนะโอเคนะ
เออ
โอเคหนึ่งกูนับหนึ่งอยู่
อ๋อโทษทีเอาไปเอาไป
ไม่ทันแล้วไม่ต้องเราไป
ไม่ทัน
เลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แม่งเฮ้ยตื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่เขาบอก
เฮ้ย ไอ้ซอสแม่
เรื่องมีชู้เหี้ย
เออเออเออชูชู
ซอสพี่ถามหน่อยเมื่อเช้าตอนเจ็ดโมงไม่มาปลุกใช่ไหม
อ่ะมาบุกเหรอไม่มาเลย
เออไม่มาพี่ไม่มี
ไมเป็นหัวหน้าพวกมึงเลยนะเว้ย
เดี๋ยว ไม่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 จริง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มานี่มาคุยมาคุย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เลยเดี๋ยวเคลียร์เลย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครขโมยของผมไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 มีคนขโมยของผม
อย่าเพิ่งเออจะขโมยก็ให้ขโมยไปก่อนมานั่งคุยตรงนี้ก่อนมาจับเข่าคุยมามานั่ง
ให้
ไอวินมาอยู่นู่นไอวินไปอยู่นู่นไม่ต้องไอวินไปอยู่นู่น
ขโมย
ไปฝั่งนู้นวินไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
รู้
พวกมึงสองคน
ไปนั่ง
ทำไมมาช้า
นั่งอยู่อ่ะ
อะไรนะครับ
พวกเองสองคนทำไมมาช้า
ลุก
เออเรากำลังอ่าทำงาน
ดูหนังโป๊เล่นเกม
อะไร
จีบสาว
กูนั่งทำงาน
ทำ งาน
อ่าแล้วเมื่อเช้าตอนเจ็ดโมงเช้าอ่ะไม้ได้มาปลุกไหม
ผมไม่รู้
ไม้ได้ปลุกพวกมันไหมสองคนนี้
ปูโอ้โหโคตรเสียงดัง
เมื่อเช้าผมเดินออกมา
ฟังนะ
น้ำดื่ม
ฟังนะ ถ้าพวกเองสองคนทำงานไม่ดีไม้ซวยนะเพราะไม้เป็นหัวหน้าพวกมึงนะ
โอ้ตายแล้ว
ไม้เป็นคนคุมเด็กฝึกงานนะ
นี่ผมเพิ่งรู้
ไงไมจะโดนหมดเลยนะ
ใช่ไม้จะจะจะต้องรับผิดชอบหมดเลยนะถ้ามึงไม่ทำงานเต็มที่อ่ะ
เออเนี่ยมีของเป็นประกันอยู่นะ
คือไมจะไม่ไมจะไม่ได้เงินเดือนเลยนะไมอ่ะ
มึงสองคนไปขอโทษ
เนี่ยรู้ไหมว่าเงินเดือนมาสำคัญกว่านี้อีกนะ
มึงสองคนไปขอโทษพี่เขาเลย
ผมขอโทษครับพี่
ขอโทษพี่
พอดีเมื่อคืนผมผมโดนไอ้ที่ไอ้โดนโดนไอ้นี่มันเล่นเกมพาเด็กไปหน่อย
ไม่ได้เล่นเกมไอ้นี่อะไร
โอ้โห
โคตรมันนะครับโคตรมัน
เห็นเห็นเกมสำคัญกว่างานกันได้ไง
เออเห็นไหม
เย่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 
มีมือได้คนเดียว
โคตรไอ้ซอสพี่ไอ้ซอสผมเล่น
ไม่ต้องไม่ต้องคือ
มึงมึงหัดจัดตารางชีวิตได้ดีกว่านี้ดีวะ
ใช่มึงต้อง manage ให้ดีมึงต้องแยกแยะให้ออกเว้ยว่าอันไหนเล่นกับอันไหนงานอ่ะเข้าใจปะ
ครับ
ถ้าเกิดเขาประชุมนัดแล้วอ่ะมึงก็ต้องจะจัดเวลาตัวเองอ่ะว่ามึงต้องทำยังไงอ่ะ
ได้ครับ
เออ
ใช่
มีอะไรอีกไหมเราจะเราจะทำยังไงกับไอ้สองคนนี้ดี
เพิ่มเงินเดือนครับอุ้ย
โอ้
หักหักเงินเดือนก็ไม่เลวกันนะ
มันยังจะขอเงินเดือนอีก
ไม่ให้ไม่มีอยู่นะ
หัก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 คงไม่พอไม่ให้เลยดีกว่า
มันไม่มีอยู่แล้วนะพี่
เอางี้
ไม่มีอยู่แล้ว
เอางี้
ไม่ต้องเซ็นใบผ่านเลยสัตว์
สุดๆเลย
ไม่เซ็นให้ผ่านไม่ผ่าน
ยุติธรรมสุดๆเลยงดให้มันคอมยี่สิบสี่
ใช้ผ่านต้องเรียนจบไอ้เชี่ย
เอางี้ไหมงดใช้คอมยี่สิบสี่ชั่วโมงให้พวกมันงดใช้คอมไปเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำงานให้พี่ไง
เดี๋ยว
ฮะ
มันจะทำงานยังไง
แล้วมันจะทำงานไง
นี่ไงหัวหน้าเนี่ยหัวหน้ายืนอยู่เนี่ยหัวหน้าหัวหน้า
อ๋อให้
ไม่ก็ต้อง
ให้ทำ
เฮ้ยไปไหน
ไปไหน
โอ้โหหนีเร็ว
ไม่ไม่พูดเล่นพูดเล่นคือจับคอมได้เฉพาะตอนทำงานแล้วถ้าเกิดเห็นมันอู้นัดตบได้เลยนัดกับไม้ตบได้เลย
กูชักสายเน็ตเลย
เออพี่พี่ก่อนอื่นเอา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 ของบ้านผมคืนก่อนได้ไหมพี่
อ่ะอย่างแรกอันนี้ใช่ไหมอันนี้ของใครไม่รู้อ่ะเข้าตัวมา
ของผมมาเลย
อ่ะนี่พอดีด้วยมานี่
เอ้ย
เฮ้ยบทหนังไปจำมาด้วยต้องแสดงฝึกแสดงเดี๋ยวไม้เป็นโค้ชให้
อ๋อเอาเอาคืนเอาเอานี่คืนมาก่อน
นั่นน่ะเอาสามคนน่ะไปเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ไมค์ train ให้ไปแยกย้ายเลยเนี่ย
เลยจะไปเล่นแนวต่อไม่ไหวแล้ว
ไปให้พี่ไมค์
เล่นด้วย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 
ไปคืนไปเลย
ไป
ชั้นบนชั้นบนเลยไมค์ พาเด็กสองคนนี้ไปชั้นบน
พี่ดิม
อะไร
อ่าผมมีเรื่องจะถามพี่
อะไรอีก
วันนี้ว่าที่แฟนผมไม่มาพี่ว่าที่แฟนผมอะ
อยู่คาเฟ่มึงอย่าไปหา
จังเลย
ไปแล้วหัวหน้ามึงไปแล้วไป
โอ้ นิดหนึ่งดีน้องเขาไม่อยู่อ่ะ
อะไรของพวกมันวะ ก้าวไปไหนอ่ะ
ฮะ
จะไปไหน
ไอ้นี่จะไปร้านจะไปทำเบอร์เกอร์ซุนใหม่
เฮ้ยไปด้วยเดี๋ยวกูเป็นเป็นทดลองให้หนูทดลองให้ไปลุยลุยลุย
โอเคโอเคโอเค
เยี่ยมมาก